ไป
ไปไหมปะ
ลุงดอนก็น่าอยู่ตรงนั้นแหละมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแม่งเหมือนลุงอีกอะใช่ป่ะ พอมันปล่อยออกแล้วไม่ไม่ได้จอดรถเลย ไม่รู้เรื่องเลย ยืนรอตั้งนานตั้งนาน อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เราจะไปรอน้อง เบญจานะครับที่ประตูสถานภาษาเอกนะครับ
อืม อ้าวไม่ได้ไปนู่นกับแม่เหรอ
ไม่ได้รู้เรื่องเลยเลย ตามนั้นแหละ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยทักทายนะคะ เดินก่อนนะคะ พาเดินกันไปก่อนนะคะ อืม อืม เราอยากเห็นน้องตอนที่ว่า เอ้ย แล้วเวลามันวิ่งมันจะเข้าทางไหนวะ
ฮะ
มันจะเข้าประตูนี้หรือเปล่า
ออกประตูนี้เข้าประตูนี้ เพราะว่าไม่มีประตู
อืม อืม
หรือไม่ก็ประตูนู้น
อ่ะ เออ แล้วเราจะรู้ได้ไงวะ
นี่แหละประตูนี้แหละ
ไอออกอะหน้าประตูนี้แหละ
ประตูนี้แน่นอน
แต่ไอตอนเข้าเนี่ยเลย อืม
ตรงนั้นอยู่ก็ลิขสิทธิ์เพลง
ใช่
สู้ไม่ไหวจริงๆยอมรับ
นี่ยังปิด นี่เปิด เปิด เปิดไม่ไอ้นี่เลยนะ ของแม่กระเทยก็ เดี๋ยวแกเปิดเป็นส่วนตัวเองแหละ อืม
ลิขสิทธิ์เละเทะบานเบิกนะครับ
อืม
สู้ไม่ไหวครับ ขอถอนดีกว่า
ฮะ เนี่ยค่ะ ก็เดินมายังประตูนี้นะคะ มาดูนะคะว่าน้องเราจะได้ออกประตูนี้ไหม เราก็ลุ้นกันนะคะ ลุ้นกันนะคะ อืม อืม ไม้ ไม้มันใหญ่แล้วมันก็หนักนะคะ มีทั้งเหล็กทั้งอะไรทั้ง power bank ก็ ไอ้นี่นะคะ หนักนะคะ <laughs> ถือไม้อันนี้ทีนะคะ โอ้ยสาวนุ้ยเล่นกล้ามได้เลยนะคะ ประกวดหญิงงามได้เลยนะคะ <laughs> หญิงงามนะคะ ทากงให้ตึงนะคะ
เขาก็ไม่ชอบใส่แล้วเลย
ยังไงก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
เห็นพี่เต้ยเข้าไปข้างในเขาได้เหรอเห็นเข้าไปไลฟ์ข้างใน
อืม ไปแอบ
ไม่รู้อ่ะไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
ไปแอบไลฟ์หรือเปล่า
ถือเข้าไปโจ้งๆเลย
ไม่รู้ว่ามันไปแอบไลฟ์เปล่า มันยังมาไลฟ์ไอ้เต้ย
อืม
ช่างมันเถอะอยากไลฟ์ก็เปิด
เฮ้ยหน้าประตูก็ยังดีเว้ย
ฮะ
มันออกได้ทางเดียวว่าเขาวิ่งมาออกทางนี้หมดเลยเห็นปะ
ใช่อืม
สวัสดีพี่ตุ้มครับ
อืม
ก็เดี๋ยวข้างหน้าก็จะย้ายไปทางนี้แหละครับ
เจ้าชายกบเหรอคะพี่ตุ้มขากระโดดไปก็กระโดดมานะ
ต้องไปอยู่สามสิบเอ็ด
อืม อืม เดี๋ยวก็มาหาสาวนุ้ยนะผู้ชายอะไรหลายใจหลายใจนะผีล่วงนะอย่าไล่ใจมากเลยไงตอนนั้น แม่เอ้ยแม่โดดไปมัน โดดไปหาเจอเสื้อหาเสื้อเจอซิ่งหาซิ่งนะ เดี๋ยวค่อยทักทายนะคะเดี๋ยวยังไงค่อยทักทายกันนะคะ
โอ้หมด
อืม
โอ้ยตำรวจเต็มเลย
เออไหน
สื่อเต็มเลย
เออ ก็สื่อมาอยู่ตรงนี้นั่นแหละ
นี่แหละประตูนี่แหละงั้นน่ะ
เออ
ไปเฝ้าประตูนั้นก็ไม่ได้อะไร
อืม อืมอืม เขาก็อยากให้ออก เหตุนั่นแหละอืม
นี่ไงยืนอยู่นี่เต็มเลยคน
เออพี่มาดมายังอ่ะ
ใช่เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ นี่แหละพวกเรานี่แหละ นั่นน่ะพี่มาดไปยืนอยู่นั่นน่ะ พี่มาดเนี่ย แล้วก็ไว้เขาก็มาอยู่ตรงนี้แหละ
หรือไม่ก็ปิดประตูใช่เหรอ
ไม่ติดหรอแต่เรามันไม่ให้เข้าก็เท่านั้นเอง
ตำรวจวิ่งผ่านเลยป่ะล่ะ
อืม เลือดแหลกเลือดล่าง
พี่ตุ้มหัวเราะ
อะไร
พี่ตุ้มหัวเราะ
หัวเราะทำไม
สามสี่คนใครยืนอยู่น่ะ อ๋อตำรวจ
อืม
ข้างในอ่ะ
ไม่ยังออกนี่แหละ อืม จะ อิมอือฮึ
เราไม่ไปเราขี้เกียจเรายืนตรงนี้แหละ จะเข้าไปทำไมไปแค่ไปแค่นี้มันจะไป
ก็เราอยู่เท่านี้แหละ
เออเราก็อยู่
จะไปไหนอ่ะไปนี่เขา เดี๋ยวแทนที่น้องเราจะได้ออก
น่ะเขาก็ยืนกันอยู่นั่นน่ะ
ไม่ แทนที่น้องเราจะได้ออกสร้างความวุ่นวายอดไม่ได้ออกอีก ใช่ไหม
เรามันมันถ้าเราจะเข้าจริงๆถ้าเรารั้นเราก็ไปได้แต่ทีนี้เราจะไม่อยาก
ไม่เอาเราอยู่นี่แหละ
เราอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฝุ่นมันเยอะนะมึงดูดิ
อืม ฮะ แทนที่จะได้ออกเดี๋ยวไม่ได้ออก เดี๋ยวเขาแกล้งไม่ให้ออกอีก
ถือไลฟ์อยู่นะไลฟ์ได้
นะ
เนี่ยพี่เต้ยก็ถือไลฟ์อยู่นะ
โอ้ยช่างมันเถอะ มึงจะเข้ามึงก็เข้าไป กูไม่เข้ากูจะอยู่เนี้ย อืม นะคะ ตอนนี้สาวนุ้ยก็ มาอยู่ยังอีกหนึ่งประตูนะคะ อืม แต่ตอนนี้ถ้ามา
แต่แต่เขาปล่อยแค่นี้นะตรงนั้นไม่ไปนะ
อืม
เขาบอกว่าเรียกให้พวกนั้นมานี่ก็ไม่มา
นะคะ ตอนนี้สาวนุ้ยก็ได้มาอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ เอฟ ซี ไม่โกรธกันนะคะ ถ้าสาวนุ้ยจะลงไลฟ์สดของคุณลุงศักดิ์ก่อนนะคะ แล้วก็จะตั้งไลฟ์สดขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อจะเปิด การรับรายได้จากยูทูบเบอร์นะคะ นะคะ และยังไงเดี๋ยวเข้ามาชมสาวนุ้ยกันใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็มีเป็นเพลงอะนะ สาวนุ้ยก็จะรักษาการกันอยู่ตรงนี้แหละนะคะ เพราะว่าบอกแล้วนะคะ เราจะรอน้องนะคะ ไม่ว่าน้องจะขี่ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ตามนะคะ สาวนุ้ยก็จะรอน้องนะคะ คิดว่าน่าจะออกประตูนี้มากกว่านะคะ เพราะ นี่นะคะมาเลยนะคะ อืม ไม่รู้ใครนะคะ ไม่รู้ใคร นนทบุรีนะคะ นนทบุรี น้องใครอ่ะ อืม อันนี้ไม่รู้ว่าเรือนจำหรือว่าโรงโมหินนะคะ พุ่นถังเพนนะคะอายนะคะ
ตะกี้นี้จะขอเข้าไป มันก็พูดว่าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า แล้วถามบอกทำไมจะยืนตรงนี้จะเป็นอะไร มันบอกว่าด่ามัน บอกว่าถ้าด่าเนี่ยมันไม่ใช่คำนี้นะ แค่ถามนะอันนี้ถามนะไม่ได้ด่า
ด่าอะไรอ่ะ นะ
มึงคนบ้านนอกอะมึงต้องรู้สึกหน่อย
เออ
ด่าจนหูชาก็ด่าก็ไม่ด่าคำนี้
ก็สวัสดีแล้วก็ทักทายด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เอาแบบนี้นะคะ สาวนุ้ยขออนุญาตลงไลฟ์ของคุณลุงก่อนได้ไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าตอนนี้สาว มีกี่ประตู มีอยู่มีประตูนี้แหละค่ะ ที่เปิดนะคะ มันจะมีอีกประตูนึงนะคะ แต่อยู่ไกลมากนะคะ ก็ไม่ทราบได้นะคะ แต่ใจคิดน้องๆเราทุกคนก็จะออกประตูนี้แหละค่ะ เพราะคงจะไม่ขับรถไปอ้อมแน่นอนนะคะ ยังไงเพจทางด้านของคุณลุงศักดิ์สาวนุ้ยขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพื่ออยู่ตรงนี้มันก็ไม่มีเสียงเพลงลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ สาวนุ้ยขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาหาสาวนุ้ยใหม่นะคะ สาวนุ้ยก็รู้นะคะ มี เอฟ ซี ก็ชมกันมากอะนะคะ
เห็นไหม
แป๊บหนึ่ง
ไปยัง
สวัสดีพี่บุญเกิดด้วยนะคะ นะคะได้ ยังไงก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวสาวนุ้ยลงไลฟ์ลงไลฟ์ของคุณลุงศักดิ์แป๊บหนึ่งแล้วสาวนุ้ยจะขึ้นใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กัน
ฮัลโหล นี่นี่ เล็กแต่ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าเลย
อืม
แล้วมีคนอยู่ข้างในป่ะขอขอเช็คได้
ต่อ
ไม่เห็นเลยอ่ะแต่ว่าข้างในมีใครอยู่บ้าง เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราไปยืนรอตรง
นี่แหละคุณนั่งเลยน่ะ ไปทำไม นี่มานี่แล้วเนี่ยอันนี้แหละ
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลยจ้า
ใช่ไหม ใช่เปล่า ฮะ
พันสามสองสี่นี่แหละ
อืม
ก็ออกแล้วทำบุญ
โอเค เดี๋ยวเราก็ขึ้นไลฟ์เลยนะคะ
แต่มันมองไม่เห็น หนึ่งสองสามสี่ไปแล้ว
เบญจา มาถึง เบญจามาถึง
ปล่อยไวๆจะได้กลับบ้านไวๆจะได้มืดไม่มืด
เรือน เรือนจำแล้ว โอ้ โอ้ เบญจามาถึงเรือนจำแล้ว รอรับ น้อง กลับบ้าน น้องเพิ่งเข้าไปเนี่ยว่ะ